Hi ทุกคนวันนี้นะคะแคร์ก็จะทำ vlog นะคะเราจะไปดูว่าเบื้องหลังของเด็กฟิล์มหรือเด็กนิเทศภาพยนตร์เนี่ยเขามีการทำงานยังไงกันบ้างเนี่ยอะไรกันบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูให้จบภายใน vlog นี้เลยว่าจะสนุกสุดเหวี่ยงกันแค่ไหนนะคะ
อันเนี้ยก็จะเป็นที่ทำงานที่แคร์มาบ่อยมากๆเลยนะคะ ก็คืออยู่ตรงสวนรถไฟเนาะแคร์ก็จะมานั่งทำงานนะคะ ซึ่งวันเนี้ยก็เป็นงาน process ที่เราจะต้อง present ในวัน ถัดไปนะคะ ในการเรียนนะคะ วิชาเนี้ยแคร์ทำตำแหน่งโปรดิวเซอร์นะคะของกองก็คือคุมภาพรวมทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องคน เรื่องการประสานงาน เรื่องการดีลต่างๆ เรื่องการขอสปอนเซอร์ หรือการดูบทต่างๆนะคะ ก็คือจะเป็นสิ่งที่แคร์ดูภาพรวมทุกอย่างเนี้ยเราก็ต้อง present แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงเย็นเนี่ยก็จะมีไปเจอเพื่อนๆ ที่เรียนฟิล์มจ๋าๆเลยนะคะ ก็จะพาไปรู้จักกันว่าอ่ะเพื่อนๆเด็กฟิล์มเป็นยังไงบ้างนะคะ คืออาจจะดูเข้าถึงยากแต่จริงๆแล้วก็คือเป็นคนที่แบบ friendly มากเลยนะคะ
ตอนนี้เวลา
เจอเพื่อนแล้วนะคะ
5:49 ไปดูตัดต่อวันที่3ไปกันต่อ
คือจะบอกว่ายมมากวันนี้แต่ละคน มีคนนี้หน้าเต็มคนเดียว ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้ว ถึงแล้วนะคะทุกคนอยากจะบอกว่า อันเนี้ยเป็นที่ที่เราใช้ทำงานกันใช่ไหม
ถูก
ใช่ มอมมาก ป่วยป่ะเนี่ย
ป่วยค่ะ จริงๆไม่ค่อยสบายปวดหัวตัวร้อนด้วย
อันนี้บูมทำอะไรคะเนี่ย จด sound ใช่ไหมคะ ในทีม sound นั่งจด
ใช่
sound นะคะ เพราะว่าทำไมต้องจด
ต้นใหม่
sound อ่ะ
อ่ะต้องเขียนให้ละเอียดขึ้นแล้วไปให้อาจารย์
ต้องเขียนให้ละเอียดขึ้นเนาะ เพราะว่าทีมตัดต่อต้องดูใช่ไหม
ต้องให้อาจารย์ด้วย
เลิศเลิศเลิศ
อยากให้ละเอียดที่สุดแล้วก็ให้มันโอเคอะให้ครบอะ
อันนี้ทำอะไรอ่ะอุ้ม
มีเข้าห้องน้ำเหรอ
อธิบาย อธิบาย
อ๋อคือตอนนี้นะคะก็เขียนเอกสารใหม่เนื่องจากเอกสารเก่าตอนวันถ่ายเนี่ยเขียนไม่ละเอียดพอ ใช่ค่ะ
แล้วทำไมเราต้องเขียนอ่ะ
ส่งอาจารย์ค่ะแค่นั้นเลย
แล้วมันช่วยอะไรได้บ้าง อ้าว
คือมันจะทำให้ <laughs> นี่นะคะ คือมันจะทำให้เรานะคะ ไม่โดนอาจารย์ด่า ถูก
คือขอแบบคุณประโยชน์อ่ะ
คุณประโยชน์คือถ้าสมมติว่าเราเขียนละเอียดใช่ไหมคะ
แค่นั้นเลย
อืม
เวลาเราตัดต่อปุ๊บเราก็จะดูแค่เอกสารพอ ไม่ต้องมานั่งไล่ดูเสียงว่าอันนี้เสียงอะไรทำไมพลาดเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยมาประกบกันได้
เออ เลิศ
ค่ะ
นี่นะคะ
ซึ่งการเขียนใหม่โคตรเหนื่อยเลยค่ะ Action
คือด้วยความที่เนี่ยก็แบบว่าชอบการแสดงมากแต่มาเรียนฟิล์มแต่อันเนี้ยเขาเป็นแบบสายเรียนฟิล์มจ๋ามาก ทำไมถึงมาเรียนฟิล์มอ่ะ
เพราะว่าที่บ้านกู <laughs> ทำกับช่อง7ไงมันก็เลย co กันถูก
ทำอะไรคะทำอะไรข้องสุด
ก็คือส่งบทภาพยนตร์อะไปให้ช่อง7ทำพัฒนาบทต่อ
คือแบบเป็น feel เขียนบทเราให้เขาไปพัฒนาต่อ
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยเราก็เลยแบบสานฝันคุณแม่ตามรอย
คุณตา
คุณตา
ถูกของตา
ของคุณตาก็เลยมาเรียนสายนี้เลย
ถูก
แล้ว
โดยตรง
อันนี้เกี่ยวอะไรด้วย
เอออันนี้เป็นนกเจ้าของห้อง ที่เรามายืมสถานที่เขาตัดต่อแล้วเราก็มาซนกับลูกเขาด้วยนะคะ
แล้วน้องเชื่องมาก
ถูก เนี่ยมันจะกัดกูแล้วเนี่ย
แนะนำชื่อเล่น
เออชื่อ
เดี๋ยวค่อยไปตัดเอาเป็นตอนต้นสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะเนี่ย
เออชื่ออูนิค่ะ
ครับ เชิญแนะนำตัวหน่อยค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อนารุโตะค่ะ
นารูโตะเนาะ
บุจมโบบุจมบะ
แล้วทำไมถึงมาเรียนที่นี่คะเรียนสาขานี้
สอบไม่ติดค่ะ อยากเรียนที่นี่ <laughs> เอ้ยอยากเรียนสายนี้สายฟิล์มแต่ว่าสอบไม่ติดเพราะว่าเปลี่ยนสายกระทันหันตอนแรกไปสถาปัตย์ค่ะ
ยาวมาก
อ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน และนี่นะคะก็คือเพื่อนของแคร์นะคะ ก็คือเป็นผู้ชายแท้เลยนะคะ ชื่อมิกนั่นเองนะคะ
ครับผม
มิกลองแนะนำตัวหน่อย
ก็ให้แนะนำตัวใช่ไหม ก็อันนี้คือแขนฮะ
อ้าว
อันนี้คือแขนฮะ
แนะนำตัวว่าทำอะไร
อ๋อก็
ชื่ออะไร
ชื่อมิกครับอยู่ปี3ถ้าเป็นตำแหน่งในกองก็ทำ Director of Photography ครับผม
อืม
ก็คือเป็นตากล้องนั่นเองครับผม
อืม
ใช่ครับ
แล้วแบบการที่เราแบบทำตำแหน่งเนี้ยรู้สึกว่ามันมีความยากง่ายไหม
ก็ ยากมากเพราะว่ามันต้องแบบสื่อความเข้าใจของเราอะให้คนที่เขาดูอะแบบ เขาเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อด้วย
อืม
แล้วก็ต้องทำให้มันแบบดูออกมาสวยดูออกมาดีอะไรอย่างนี้
แล้วความท้าทายกับตำแหน่งเนี้ยคิดว่าคืออะไร
ความท้าทายกับตำแหน่งนี้เหรอความท้าทายกับตำแหน่งนี้ก็คงเป็นเกี่ยวกับ เรื่องอุปกรณ์อะแบบมันมีอุปกรณ์อะไรให้เราแบบเรียนรู้แบบ ตลอดเลยอะไรเงี้ยแบบหลายอย่างมากหลายชิ้นมากที่แบบ มันเกี่ยวข้องกับงานใน part งานเราอะไรเงี้ยมันก็เลยต้องแบบเรียนรู้หลายเรื่องมาก
นี่คือของขวัญวันเกิด
แบบพอเหมือนแบบพอรู้แล้วว่าเอ้ยอันนี้กูเริ่มมีความรู้แล้วสักพักหนึ่งก็อ้าวก็มียังบางสิ่งบางอย่างให้เรามันเรียนรู้เพิ่มแบบอ๋อนี่เราก็ยังไม่รู้นี่นาอะไรอย่างงี้
อืม
มีเยอะเลยเกี่ยวกับกล้อง
โอเคแล้วแบบอยากลองไปทำตำแหน่งอื่นบ้างไหมอะไรที่คิดว่าอยากลองหรือว่าอยากอยู่ตำแหน่งนี้
ก็ล่าสุดที่คิดไว้ก็ปี4ว่าจะเป็นผู้กำกับ
อืมอ่ะเดี๋ยวรอดู vlog ต่อไป
แย่งชิงอำนาจ
แย่งชิงอำนาจลดทอนกัน <laughs> โอเคทุกคนงั้นวันนี้นะคะแคร์ก็ขอปิด vlog แต่เพียงเท่านี้เลยนะคะ ก็จะเป็น vlog แบบเล็กๆเนาะสำหรับแบบเพื่อนๆที่เก่งด้าน FD เลยนะคะงั้นก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่มารับชม vlog เล็กๆของแคร์นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย